กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมและผู้ติดตามอาจารย์ดรยโสธราศิริภาประภากรนะคะ ตอนนี้ก็ว่าจะเข้านอนละนะคะ เพราะว่าก็เกือบประมาณสามทุ่มสามสิบนาที โดยส่วนมากแล้วนะคะก็จะ อาจารย์ก็จะสวดมนต์ก่อนนะคะ แล้วก็ตรวจงานวิจัย แล้วก็อ่านหนังสือนะคะ แล้วก็อ่านบทความทางวิชาการอย่างนี้เป็นต้นนะคะ แต่ก็พอดีได้ไป เจอข่าวหนึ่งเนาะ <coughs> เอาพูดตรงๆก็คือว่า อาจารย์เนี่ยจะเป็นคนไม่ชอบเสพข่าวนะคะ โดยเฉพาะข่าวการเมืองเนี่ยนะคะ พูดง่ายๆเลยคือไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เนาะ แต่ทีนี้ <coughs> มันมีหลายเรื่องราวที่ทำให้เราจำเป็นจะต้องติดตามข่าวสาร ติดตามข่าวสารไม่ว่าแต่เรื่องของ การ <coughs> ปะทะกันในเขตแดน ไทยกัมพูชานะคะที่มีปัญหากัน ซึ่งหนึ่งในนั้นก็เป็นบ้านของอาจารย์ด้วยนะคะอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดสุรินทร์นะคะอำเภอสังขะ ซึ่งได้รับผลกระทบอย่างมากแล้วก็เห็นถึงความเดือดร้อน ของผู้คนแล้วก็เห็นถึงกำลังใจนะคะแล้วก็เห็นถึงการทำงาน ของ รัฐบาลแล้วก็เห็นถึงการทำงานของเหล่าทหาร และก็ได้เห็นถึง ความ พระเมตตานะคะของสถาบันพระมหากษัตริย์ อย่างเช่นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะสมเด็จ พระเทพสมเด็จพระกนิษฐานะคะสมเด็จ เจ้าฟ้าหญิงจุฬาภรณ์ที่พระองค์ท่านทรงเสด็จมา เป็นการส่วนพระองค์เพื่อมาเยี่ยมพระสงฆ์นิกรของท่านนะคะและก็ให้กำลังใจแล้วก็ เป็นสิ่งที่ล้ำค่าอย่างยิ่งที่ทำให้ประชาชนเนี่ยรู้สึกมีกำลังใจแล้วก็ตื้นตันใจ อย่างมากแล้วก็ พระเจ้า องค์สิริวัณวรีพระองค์หญิงนะคะ นะท่านก็ได้ช่วยเหลือไม่ว่าแต่ในเรื่องของข้าวของเงินทองต่างๆและก็พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ และทุกพระองค์นะคะทรงเป็นห่วงประชาชนชาวไทย แต่รัฐบาลเนี่ยเราก็ไม่ขอคอมเมนต์นะแต่อยู่ในฐานของความเข้าใจนะคะ ว่ารัฐบาลเขาก็คงจะยุ่งของเขานะ มันก็คงจะมี ระบบโครงสร้างรูปแบบแบบแผนอะไรต่างๆที่ มันมันไม่ มันไม่รวดเร็วนะมันไม่ทันใจและมันไม่รวดเร็ว สักเท่าไหร่อย่างนี้เป็นต้น มันก็เลยทำให้ประชาชนเนี่ยรู้สึก ไม่ค่อยอินกับรัฐบาลชุดนี้สักเท่าไหร่นะคะขอพูดตามตรงในฐานะตนเองเป็นนักวิชาการด้วยแล้วก็เป็นผู้อยู่ในเหตุการณ์ ตั้งแต่เริ่มปะทะกันตั้งแต่ภาพแรกที่เราได้เห็นนะคะอย่างไร จนถึงการเหตุการณ์ปะทะกันและเราเองก็ยังเห็นลูกระเบิดที่ลอยมาแล้วก็ ข้ามหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งแล้วก็ไปถล่มอีกหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งก็เห็นกับตา กลางค่ำกลางคืนนี้ไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันก็กลัวกันมากมาย อันนี้ก็คือจัดอยู่เรื่องนี้ผ่านละ แล้วก็จะไม่ขอพูดนะคะไม่ขอคอมเมนต์เนาะ แต่พอมาสองวันสองวันนี้นะคะได้เห็นข่าวของนักการเมือง ที่มีการปราศัยอะไรกันบางอย่างสักอย่างหนึ่งแล้วก็มีพรรคนะคะพรรคหนึ่ง ที่เรียกตัวเองว่าน่าจะเป็นพรรคประชาชนหรือเปล่านะเห็นโพสต์กันเยอะแยะเลยนะคะแล้วก็ออกมาคอมเมนต์แล้วก็ได้เข้าไปดูในคลิปในการพูดเนี่ย จะรู้สึกว่าพูดในเชิงในลักษณะของการตัดงบประมาณทางพระพุทธศาสนา อันนี้ เราไม่ขอไม่ขอก้าวก่ายตรงนี้อาจจะเป็น รูปแบบของงานนะ แต่ในประโยคหนึ่งที่มีการมาหยิบยกในเรื่องของ การแสวงบุญของชาวพุทธนะคะการแสวงบุญการส่งเสริมการแสวงบุญอะไรต่างๆของชาวพุทธ แล้วก็มันมีตอนหนึ่งที่ เมื่อฟังแล้วเนี่ยรู้สึกว่าไม่ประทับใจเลยนะคะไม่ประทับใจเลยก็คือ อยู่ที่ประเทศไทยเนี่ยมีผู้คนไหว้ท่านในฐานะท่านเป็นพระสงฆ์นะคะ แล้วไปอยู่ เมื่อไปอินเดียนะไปแสวงบุญที่ไหนนะที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้หรือเปล่าอะไรก็ต้องไปไหว้ที่นั่นท่านก็ต้องไปไหว้เขาที่นั่นนะฮะพูดเชิงเชิงเหมือนไม่รู้ภาษาอย่างนี้เนาะ และก็เป็นไปในลักษณะของว่าไปไหว้ทำไมอิฐหินปูนทราย มีประโยชน์อะไรต้องเอาเงินไปทุ่มเทต้องเอาส่งเสริมแล้วกลับมามีประโยชน์อะไร ต่อประเทศชาติบ้านเมืองนะครับ อาจารย์จะพูดในกรณีนี้อย่างเดียวเนาะอย่างอื่นไม่ต้องไปว่าถึง ถ้า อาจารย์เป็นนักการเมืองเนาะถ้าอาจารย์จะพูดอะไรที่เกี่ยวข้องกับศาสนาความเชื่อวัฒนธรรมประเพณีหรือจารีตบางอย่างเนี่ย ทุกกลุ่มชาติพันธุ์ทุก ทุก ทุกประเทศทั่วโลกมีวัฒนธรรมประเพณีความเชื่อพฤติกรรมและศาสนาหรือลัทธิ ในโลกใบนี้ที่เราได้รู้จักกันก็คือมีพุทธคริสต์อิสลามพราหมณ์ฮินดูแล้วก็ซิกส์ นะคะแล้วก็มีลัทธิบางอย่างที่เกิดขึ้นมากมายบูชาผีก็เป็นลัทธินะคะ การเข้าทรงก็เป็นลัทธิอย่างหนึ่งแต่ก็ถือว่าเป็นความเชื่อของมนุษย์ไปเราไม่ก้าวก่ายแต่ การที่เราเป็น ผู้ทรงเกียรติเนี่ยแล้วไปพูดในสภาอันทรงเกียรติซึ่งถือว่าไปพูดแทนประชาชน นะไปพูดแทนประชาชนนะคะ ควรจะมีความรู้นิดนึง นะคะควรจะศึกษานิดนึงและควรจะมีความรู้นิดนึงอย่าพูดเอามันเนาะอ่าที่อาจารย์ได้เข้าไปเห็นเนี่ยรู้สึกว่าพูดเอามัน ไม่ใช่พูดเอาสาระไม่ใช่พูดเอาประโยชน์ว่าเรื่อง ราวของตนเองที่พูดแล้วจะมีผลกระทบอย่างไรและจะบั่นทอน จิตวิญญาณของผู้ที่เป็นชาวพุทธอย่างไร แม้แต่เราจะไปพูดศาสนาทั่วโลกเหมือนกันไม่ว่าแต่เราจะไปพูดศาสนาอิสลาม อย่างนี้บอกว่าคุณไปเมกะคุณไปไหว้อะไร ไปไหว้หินสี่เหลี่ยมก้อนหนึ่งเหรอ ประเด็นนี้สองศาสนาคริสต์คุณไปไหว้อะไรไปไหว้ที่ตั้งของพระเยซูคริสต์เหรอภูเขาลูกหนึ่งไม่มีอะไรเลย มันมีประโยชน์อะไรโน่นนี่นั่นอะไร นะคะคนที่พูดเนี่ยนะคะต้องเข้าใจว่า อา อาจารย์ไม่รู้ว่าคุณกำลังสื่อความหมายว่าอะไรแต่การยกตัวอย่างมันเป็นการยกตัวอย่างที่ผิด และผิดอย่างมหันต์เลย แล้วก็อาจารย์ก็ไม่รู้ว่าคนที่พูดเนี่ยศาสนาอะไรด้วยนะ อืมศาสนาอะไร นะ อ่าถ้าถ้าคุณนับถือศาสนาอื่นต่างจากพุทธเนี่ย นะก็ คุณต้องไปเช็คดูความรู้ของคุณนิดหนึ่ง นะหรือคุณไม่ชอบพุทธหรือเปล่าอย่างไร สองถ้าคุณเป็นชาวพุทธเหมือนกันแปลว่าคุณไม่มีความรู้ เลยซึ่งอาจารย์รู้สึกว่า สังคมยุคใหม่โลกยุคใหม่เจเนอเรชัน ยุคใหม่เนี่ยควรจะมีความรู้ความสามารถ ที่จะไปอยู่ในสภาอันทรงเกียรติไม่ใช่คำพูดเนี่ยมัน มันส่อแสดงถึงความล้าหลัง ของผู้พูดว่าอยู่ยุคไหน นะอยู่ยุคไหน แล้วก็อย่าอย่าอย่าพูดติต่างว่าคนไทยทั้งหมดเป็นคนโง่ อาจารย์คนหนึ่งแหละที่ว่างสามวันเจ็ดวันเก้าวันเดือนหนึ่งเนี่ยต้องไปอินเดีย ไปอะไรคะ ไปสถานที่พระพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้ปฐมเทศนาและปรินิพพานและจะพยายามไปทุกที่ที่พระพุทธเจ้าเคยเดินไปอย่างเช่นดงคัสสิริที่ นั่งสมาธิวัดนางสุชาตา นะคะที่ลอยถาดทองคำที่ไปโปรดขยาศีรษะซึ่งสิ่งเหล่านี้มันเป็นสาระมันเป็นประโยชน์มันเป็นการศึกษาและมันเป็นความสำคัญทางจิตวิญญาณในฐานะที่อาจารย์เป็นชาวพุทธ และอาจารย์ก็บรรยายเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาสังคมวัฒนธรรมด้วย นะคะ ดังนั้นสิ่งเหล่านี้จึง เป็นประโยชน์และเป็นคุณค่าและเป็นความสำคัญสำหรับคนที่เป็นชาวพุทธอย่างมากและศาสนาทั่วโลกด้วย นะคะเมกะ ก็เป็นจิตวิญญาณของมุสลิมนะคะ อ่าแล้วก็ จุดกำเนิดขององค์พระเยซูคริสต์เนี่ยก็เป็นความสำคัญเป็นที่สักการะบูชาของชาวคริสต์ ทั่วโลกเหมือนกันทุกคนที่เป็นศาสนิกเมื่อไปในสถานที่ที่ของศาสนาของตนเอง ที่เขาก้มลงกราบ นะคะเดินสามก้าวแล้วก็กราบหนึ่งครั้งเนี่ยเดินเป็นพันกิโลหมื่นกิโลเนี่ยโดยไม่ โดยไม่ท้อต่อความเหน็ดเหนื่อยเนี่ยเขามีความเชื่อความศรัทธาความเคารพต่อพระพุทธเจ้าขนาดไหน และคุณในฐานะเป็นนักการเมืองแล้วคุณมาดูถูกว่า เขาไปบูชาอะไรมีประโยชน์อะไรไอ้นั่นไอ้นู่นไอ้นี่ คุณพูดแบบแบบนี้แปลว่าคุณไม่ได้ศึกษาเลย เป็นไปได้ ควรที่จะสละสิทธิ์จากจากการเป็นนักการเมืองนะคะขอแนะนำ ไม่ไม่น่าจะอยู่ในตำแหน่งอันทรงเกียรติได้ เพราะว่าความรู้ก็ยังไม่มีนะคะแทนที่ว่าจะเป็นคนรุ่นใหม่จะมีความรู้ความสามารถและจะมาทำเพื่อประชาชนเป็นปากเป็นเสียงเพื่อประชาชนเนี่ยกลับไม่ได้ทำประโยชน์สิ่งเหล่านี้ให้กับประชาชน แถมยังสร้างความบาดหมางและก็สร้างความน้อยเนื้อต่ำใจให้กับประชาชนชาวพุทธและศาสนาทั่วโลกด้วย ถ้าวันนี้คุณไม่ได้พูดพูดพูดเรื่องนี้กับชาวพุทธแต่คุณไปพูดศาสนาอื่น นะคะคุณก็ต้องมองว่ามุสลิมที่จะต้องไปแสวงบุญณนครเมกะก็เป็นเรื่องไร้สาระสินะแล้วก็มองว่าชาวคริสต์จะต้องไปแสวงบุญในที่ที่กำเนิดของศาสนาของเขาเนี่ย ก็ต้องเป็นเรื่องที่ไร้สาระชาวพราหมณ์ฮินดูที่จะต้องไปแสวงบุญใน สถานที่สำคัญต่างๆของพระผู้เป็นเจ้าของเขาก็ถือว่าเป็นเรื่องไร้สาระเป็นการเสียเงินโดยใช่เหตุไม่มีประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นอย่างนั้นใช่หรือไม่ อันนี้ต้องแก้นะคะไม่ใช่ว่าพูดออกมาแล้วมีแค่จดหมายอันหนึ่งที่เขียนยังไงก็ได้แล้วออกมาว่าผมขอโทษ มันมันง่ายเกินไป แล้วก็อยากฝากฝากฝากไว้อย่างนี้ว่าประเทศไทยเรา ลืมง่ายแล้วก็ง่ายเกินไปกับ กับคนที่ออกมาพูดแบบนี้เห็นเขามาขอโทษก็หายโกรธแล้วและก็ทำให้คนพวกนี้ไม่เข็ดหลาบและไม่กลัว ไม่กลัว ค่ะไม่กลัวแล้วก็ไม่มีความเคารพไม่มีความยำเกรง นะคะ ดังนั้นนะคะอาจารย์ได้ฟังแล้วรู้สึกว่าขนหัวลุกเลยว่า เอ่อเอ๊ะทำไม นักการเมืองที่เป็นเป็นศักดิ์เป็นสีแก่บ้านแก่เมืองที่ประชาชนเลือกเข้าไป แล้วถึงมีวาทกรรมอย่างนี้มีความคิดอย่างนี้มีการแสดงออกแบบนี้ แล้วก็มีการพูดโดยไม่มีการไตร่ตรองตริตรองคิดพิจารณา ก่อนเลยหรือก่อนที่จะพูดอะไรยังไงแบบไหน เพราะเรื่องศาสนาเรื่อง อ่าคำสอนหรือเรื่องศาสดาหรืออะไรต่างๆเหล่านี้มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนและลึกซึ้งถ้าไม่รู้ไม่ควรพูดนะคะ การไปเผยแผ่พระพุทธศาสนากับการที่จะต้องจัดโครงการต่างๆเพื่อที่จะส่งเสริมให้พระสงฆ์ให้ผู้ที่ได้รับทุนหรืออะไรต่างๆเนี่ยได้ไป ศึกษาหรือได้ไปจาริกแสวงบุญตามรอยของพระพุทธเจ้าเนี่ย นะคะ ถ้าเราจะจัดโครงการอย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นมาเนี่ยโดยไม่มีทุนทรัพย์ให้กับเขาหรือได้รับสนับสนุนจากรัฐบาลเลยเนี่ยถามว่าใครจะมีปัญญาไปคะ ถ้าเขาไม่มีเงินเดือน ถ้าเขาไม่สามารถเจียดอะไรออกไปได้แล้วมันจะเป็นโครงการได้เหรอ ถ้ามันไม่ขอจากรัฐบาลเพราะรัฐบาลก็ต้องสนับสนุนส่งเสริมทุกๆศาสนา ต้องคุ้มครองทุกๆศาสนาที่เกิดขึ้นในราชอาณาจักรของตนเองต้องดูแลทุกๆศาสนาอย่างเท่าเทียมกันในราชอาณาจักรของตนเองและต้องส่งเสริมสนับสนุนทุกๆศาสนาที่อยู่ในราชอาณาจักรของตนเอง แม้แต่ประเทศใดๆก็ตามต้องได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาล จึงจะถูกต้องศาสนานั้นจึงจะอยู่ได้ เพราะทุกศาสนาอยู่ได้เพราะเงินทั้งนั้นแหละค่ะแต่ในยุคของพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ได้ใช้เงินก็จริงเพราะพระองค์ยัง ยัง มีพระชนชีพอยู่ แต่หลังจากที่พระองค์สิ้นชีพไปแล้วที่เราได้เห็นสถานที่ประสูติตรัสรู้ปรินิพพานปฐมเทศนาได้เห็นร่องรอยต่างๆเพราะใคร เราเห็นร่องรอยต่างๆเพราะการสรรสร้างจากพระเจ้าอโศกมหาราช จะต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่จะต้องใช้แรงคน กี่พันล้าน ชีวิต ในการสร้างสถูปแต่ละที่ว่าตรงนี้นะเป็นที่ประสูติตรงนี้เป็นที่ตรัสรู้ตรงนี้เป็นที่ปฐมเทศนาตรงนี้ปรินิพพานตรงนี้บ้านนายจุนทะตรงนี้เป็นบ้านนางสุชาดา ตรงนี้เป็นอารามของ คนนั้นคนนี้เป็นอารามของคนนี้คนนี้บ้านบ้านอนาถบิณฑกเศรษฐีอันนี้บ้านพระโมคคัลลานะอันนี้วัดเชตวันมหาวิหารต่างๆที่มีการสร้างเอาไว้แม้แต่สถานที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานก็ทรงสร้างสถูปครอบเอาไว้เพื่อให้คนถัดจากนั้นมาจนถึงปัจจุบันเนี่ย สองพันหกร้อย ปีได้เห็นเส้นทาง เกิดจากการสละทุนทรัพย์ของ พระเจ้าอาโศกมหาราช แม้แต่พระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์ตั้งแต่ปฐม กำเนิดประเทศไทยมาเลย แม้แต่จะขึ้นครองราชย์แต่ละพระองค์ล้วนแล้วแต่จะต้องสร้างวัดวาอารามด้วยกำลังทรัพย์ด้วยกำลังสติด้วยกำลังปัญญาทั้งสิ้น ต้องส่งเสริมต้องสนับสนุน แม้แต่มีการส่งเสริมสนับสนุนศาสนาเนี่ยมันมาตั้งแต่สมัยพระเจ้าอโศกมหาราชแล้วนะคะ เพราะอย่าลืมว่าชาวพุทธเขาก็จ่ายภาษี เขาจ่ายภาษีให้รัฐ เหมือนกัน ซึ่งรัฐนะก็ต้องแบ่งภาษีต่างๆในส่วนในการส่งเสริมสนับสนุนศาสนาของแต่ละศาสนาที่อยู่ในราชอาณาจักรนั้นๆเหมือนกัน พุทธคริสต์อิสลามพราหมณ์ฮินดูเขาก็จ่ายภาษีทุกคนจ่ายภาษีเขาก็ต้องการงบจากรัฐบาลในการมาดูแลอะไรบางอย่างที่ไม่ว่าแต่จะเป็นบุคคล ศาสนทายาทการส่งเสริมความรู้การจัดโครงการต่างๆเพราะว่าคนหนึ่งหนึ่งหรือมนุษย์หนึ่งหนึ่งเกิดขึ้นมาหรือโครงการหนึ่งหนึ่งเกิดขึ้นมาเนี่ยมันเกิดขึ้นมาไม่ได้ถ้าไม่มีงบประมาณ แม้แต่การจัดประชุมสภาแม้แต่การประจัดจัดประชุมของนักการเมืองแต่ละครั้งก็ต้องขับเคลื่อนด้วยงบประมาณทั้งสิ้น เป็นเงินภาษีประชาชนทั้งสิ้น แล้วท่านจะให้คำตอบนี้ว่าอย่างไร แล้วที่ฟังไม่ได้เลยก็คือว่าไปกราบทำไมอิฐหินปูนทราย ท่านพูดเหมือนท่านไม่ใช่เหมือนคนไม่มีศาสนานะ ถ้าท่านเป็นคนไม่มีศาสนาในประเด็นหนึ่งเนี่ยท่านเป็นนักการเมืองไม่ได้หรอก เพราะว่าท่านจะมีไบแอสท่านจะมีอคติกับทุกศาสนาเพราะท่านเป็นคนไม่มีศาสนา แต่ถ้าท่านเป็นคนศาสนาอื่นที่ไม่ใช่ศาสนาพุทธแล้วแปลว่าท่านมีอคติต่อพุทธศาสนา และท่านกำลังจะโจมตีหรือไม่ ท่านปรารถนาดีหรือเปล่า เนี่ยมันสอนนัยยะหลายๆอย่างให้ชาวพุทธ ทั่วประเทศไทยเนี่ย ได้ฟังแล้วก็รู้สึกจี๊ดเข้าไปในหัวใจเอ๊ะแบบนี้ก็ได้หรอ จับมาพูดเหมือนเด็กไม่เหมือนเด็กไม่มีการศึกษาไม่ได้นะเพราะคนที่เข้าไปทำงานในสภาเนี่ยต้องเป็นคนมีความรู้ความสามารถนะ ต้องเป็นคนเรียนอ่านเขียนมาต้องเป็นคนมีปัญญาระดับหนึ่งนะกว่าคนถ้าอย่างนั้นประเทศมันจะขับเคลื่อนไม่ได้นะ ถ้าจะมามีแค่กะโหลกกะลามาม่าปลากระป๋องแบบนี้นะคะ ก็ไม่ต้องไปไม่ต้องไปเป็นนักการเมืองใดๆอันนี้ออกมาตำหนินะ ออกมาตำหนิเลยนะคะว่าไม่เห็นไม่ ไม่งามอย่างยิ่งฟังแล้ว ดิฉันคนหนึ่งที่รู้สึกไม่ปลื้ม แม้แต่คุณจะออกมาโจมตี ศาสนาคริสต์ก็ตาม คุณจะออกมาโจมตีหลายศาสนาก็ตาม จะศาสนาไหนก็ตาม ในโลกใบนี้ไม่ควร ไม่ใช่ว่าคุณไปโจมตีนะ ไม่ใช่ ฉันก็ไม่ได้บอกว่าคุณโจมตีนะ ไม่ใช่ แต่ถ้าคุณจะมาพูดที่เกี่ยวข้องกับศาสนากรุณาศึกษานิดหนึ่ง ศึกษานิดหนึ่งว่ามันมีประโยชน์อย่างไร นะคะ มันมีความเป็นมา มีความสำคัญ และมันมีปัญหาแบบไหน และรัฐบาลเขาต้องการส่งเสริมโดยการจัดให้มีโครงการคุณธรรมจริยธรรม หรือโครงการ แสวงบุญ โครงการบวชเพื่อถวายในหลวง พระราชินี หรือโครงการอย่างใดอย่างหนึ่ง มันเป็นโครงการซึ่งทางรัฐบาลก็ต้องสนับสนุน ซึ่งแต่ละศาสนาก็ต้องได้รับงบประมาณในการสนับสนุนอยู่แล้ว แต่ถ้าจะใช้งบประมาณไปในทางที่ผิดอันนี้ตรวจสอบได้ เราควรพูดไปในเรื่องพวกนี้ แต่มันไม่ควร มันไม่ควรที่จะไปสอนนัยยะว่า มันเป็นอิฐหินปูนทราย มีประโยชน์อะไร กลับมาก็ไม่เห็นมาช่วยเหลือประเทศชาติบ้านเมืองได้ เออ อะไรอย่างเงี้ย เหมือน เอ๊ะ คุณกำลังพูดอะไร เขาเป็นนักบวช เขาเป็นนักบวชของชาวพุทธ เขาก็ต้องการไปกราบไหว้ในสถานที่ศาสดาของเขาเกิดประสูติตรัสรู้ปรินิพพานเป็นการตามรอย มันก็ถูกต้องแล้วนี่ แม้แต่ เพื่อนของอาจารย์นับถือ อ่าเป็นมุสลิม เขาก็ยังต้องเก็บเงิน เขาก็ยังต้องหาทางที่จะไปสถานที่ที่พระผู้เป็นเจ้าเขาสถิตอยู่เลย เพราะว่ามันเป็นบุญใหญ่สำหรับชีวิตเขา มันเป็นเป้าหมายสูงสุดในด้านจิตวิญญาณของเขา มันมาฟื้นฟูจิตวิญญาณของเขาได้ เขาได้ เขาคิดว่าเขาได้ไปอยู่ใกล้องค์ฮะเลาะห์ เขาได้ไปอยู่ใกล้พระผู้เป็นเจ้า เขาได้ไปอยู่ใกล้ศาสดาของเขา ในที่ที่เขาเคารพนับถือกราบไหว้ และมุสลิมก็มีทั่วโลก พุทธก็มีทั่วโลก ไทย มาเลเซีย อินโดนีเซีย พม่า ลาว กัมพูชา นะคะ อินเดีย เดี๋ยวนี้อินเดียยิ่งมาบวชเยอะ นะ อเมริกา อังกฤษ อะไรทั่วโลกเขาเริ่มหันมาสนใจศาสนาพุทธมากขึ้น มากขึ้นเลยนะ ที่อาจารย์มีเพื่อนหลายๆคนทั่วโลกเนี่ย เขา เขาให้การยอมรับนับถือพุทธศาสนามาก ในเรื่องของหลักการและเหตุผล นะคะ เขาเริ่มให้ความสนใจด้วยซ้ำไป อันนี้อาจารย์ไม่ได้มาบอกว่าศาสนาพุทธดีไม่ใช่ แต่ในประโยคของ นักการเมืองในพรรคพรรคหนึ่งที่ออกมาพูดเนี่ยนะคะ ถ้าเป็นไปได้นะ นะ เสนอหน้าออกมาพูดให้เห็นหน้าตัวเองหน่อยนะคะ ไม่ต้องมาเขียนจดหมาย ซึ่งมันพิมพ์ยังไงก็ได้ อาจจะไม่ใช่คุณพิมพ์จริงๆก็ได้ค่ะ อาจจะให้ใครก็ได้มานั่งเขียน นักวิชาการเขียนคำดีๆขึ้นมาหน่อย เออ เขียนมาแล้วก็โพสต์ออกไปว่าผมขอโทษนะ มันก็ไม่ต่างอะไรกับการที่คุณไปฆ่าคนตายแล้วคุณมาบอกว่าผมขอโทษผมไม่ได้ตั้งใจไม่ได้นะคะ ไม่ได้ ถ้าเป็นอาจารย์อาจารย์ไม่ยอม ถ้าคุณกล้าพูดออกสื่ออย่างนั้นได้ คุณขอโทษคุณก็ต้องขอโทษออกสื่อเหมือนกัน และห้ามพูดในลักษณะอย่างนี้อีก แต่ถ้าคุณจะโจมตีหรือคุณจะ พูดเพื่อที่จะหาเหตุหาผลหาทางออกร่วมกันในลักษณะงบประมาณ ที่มันออกมาแล้วไปใช้จ่ายอย่างไม่ถูกต้องไม่เป็นธรรม แล้วเอางบประมาณนั้นมาสนับสนุนอย่างอื่นควรจะเป็นแนวทางไหนอย่างไรทุกท่านเห็นด้วยหรือไม่อย่างไร มันควรพูดในกรอบในขอบเขตที่มันมันพูดได้ นะคะอันนั้นพูดได้เลยถกเถียงกันได้ไม่ว่ากันแต่เมื่อใดก็ตามที่เริ่มล้วงเข้าไปแล้วแล้วก็เริ่มบอกลักษณะว่าศาสนานี้ตั้งอยู่ที่นี่มีประโยชน์ไม่มีประโยชน์แล้วตัวเองไปอนุมานเอาแล้วพูดเอามัน นะคะที่ไปฟังแล้วคือฟังไม่ได้นะอันนี้แปลว่าพูดเอามัน แล้วก็พูดแบบไม่ให้ความเคารพใน ใน สถานที่อันสำคัญทางพระพุทธศาสนา อย่าว่าแต่คนไทยอันน้อยนิดไปไหว้นะคะ ฝากบอกนะคะเพราะดิฉันไปอินเดียบ่อยมากค่ะ เออพระไทยเนี่ย นะแทบจะนับ นับบุคคลได้นับรูปได้ นะคะบางคนบางท่านใช้งบส่วนตัว โครงการก็มีไม่เท่าไหร่หรอก ที่ไป นะคะโยมก็ไป พระก็ไปแต่คนมีเงินไปเพราะอยากไปเห็นพระพุทธเจ้า แต่ทีนี้ไม่ใช่พระประเทศไทยประเทศเดียวนะคะไปทั่วโลกเขาไป ญี่ปุ่นเกาหลีโคเรียเนปงเนปาลที่บงที่เบตภูทงภูฐานไปดูเถอะค่ะ เต็มลานไปหมดเลย ทุกที่เขาให้การนับถือศาสนามากและทุกๆเย็นที่อาจารย์เคยไปเห็นนะคะอาจารย์เคยเห็นนักการเมือง กงสุลรัฐมนตรี อย่างเงี้ยผู้นำรัฐอย่างเงี้ยผู้นำรัฐบาลที่ ที่เขานับถือพระพุทธศาสนาเย็นๆเขาจะเข้ามาไหว้แล้วเขาก็จะมีการปิดประตูเพื่อไม่ให้ไม่อนุญาตให้คนเข้าไปจอแจ เขาก็ยังให้ความสำคัญในการเข้าไปกราบเข้าไปไหว้เข้าไปบูชาคนที่พูดเนี่ยถ้าเป็นชาวพุทธจริงๆเนี่ยเคยไปไหว้หรือเปล่าตั้งคำถามนะ ถ้าไม่เคย นะก็คงจะแค่มาทำงานแล้วก็รับเงินเดือนแล้วก็พูดอะไรก็พูดโดยไม่ศึกษา ให้ไปศึกษาพระพุทธดำรัสของพระพุทธเจ้านะคะว่าความสำคัญในการแสวงบุญเนี่ยมันมีความสำคัญยังไง ชาวพุทธเขาก็เลยทำตามและเป็นชาวพุทธทั่วโลกเขาก็ทำตามเขาต้องไปที่นั่นเขาต้องไปกราบไปไหว้ไปบูชาเพื่อระลึกถึงพระพุทธเจ้า นะคะแล้วการไปแต่ละอย่างบางทีทางรัฐบาลเขาก็มีโครงการหรืออาจจะมีโครงการโน่นนี่นั่นของงบรัฐบาลในการไปศึกษาไปดูงานไปโน่นไปนี่หน่อยรุ่นนั้นรุ่นนี้อย่างนั้นอย่างนี้มันก็มีการจัดขึ้นมารัฐบาลสนับสนุนงบประมาณอ่ะมันถูกต้องอยู่แล้ว แต่ในเมื่อมันมีการสนับสนุนในแต่ละปีแต่ละปีถ้ามันมากเกินไปและการสนับสนุนงบประมาณนะไม่เป็นไม่เป็นตามเหตุตามผลหรือมันไม่ชอบธรรมอันนี้ตรวจสอบ นะอาจารย์ก็อยากให้ตรวจสอบเหมือนกันก็ตรวจสอบไป มันเป็นเรื่องของการเมืองละตรงนี้ว่าเออเงินมันตั้งเยอะแยะเนี่ยนะให้ไปปีละหนึ่งร้อยบาทเนี่ยนะอาจจะไม่คุ้มเลยเอาไปทำอะไรบ้างโน่นนี่นั่นอย่างนั้นอย่างนี้อะไรประมาณนี้เป็นต้นนะแล้วเอาเงินส่วนนี้อีกสักสิบยี่สิบบาทเอาไปทำอย่างอื่นได้ไหมอะไรยังไงอะไรแบบไหน แค่นั้น พอพูดในกรอบแค่นั้นพอแต่ถ้าจะมาพูดว่าอิฐหินปูนทรายไม่มีประโยชน์ นะคะเป็นนู่นเป็นนี่โออะไรมันไม่ใช่เรื่องที่คุณจะต้องมาพูดแล้วนะคะอันนี้พูดอย่างไม่มีสติเลยคืออาจารย์รู้สึกว่าอาจารย์ฟังแล้วอาจารย์ก็ยังรับไม่ได้ นะคะอาจารย์รับไม่ได้นะอาจารย์เดินทางไปประเทศมุสลิมเนี่ยที่มีมุสลิมอยู่เยอะแยะเนี่ยอาจารย์ก็ยังเข้าไปไหว้ใน มัสยิดนะอาจารย์ก็ยังต้องไป กราบไปไหว้ไปสักการะบูชาพระผู้เป็นเจ้าไป สิงคโปร์ก็ไป โบสถ์คริสต์อาจารย์ก็ไปทำความเคารพต่อ พระเยซูคริสต์อาจารย์ก็ให้ความเคารพ ทุกศาสนาเลยอาจารย์ให้ความเคารพหมดพราหมณ์ฮินดูพระศิวะพระเมฆอุมาอาจารย์ก็ให้ความเคารพไม่กล้าติเตียนไม่กล้าตำหนิไม่กล้าอะไรหรอกเพราะว่าศาสนาทุกศาสนาดีทั้งนั้นแต่ทีนี้ศาสนิกเนี่ยเขาก็อยากจะไปกราบไปไหว้ในจุดกำเนิดของศาสดาเขาซึ่งรัฐบาลแต่รัฐบาลน่ะต้องสนับสนุนงบประมาณมากบ้างน้อยบ้างมันก็ต้องมี ดังนั้นอย่าดูถูกในลักษณะการแสวงบุญ เชิงศาสนาแต่ละศาสนา อันนี้อาจารย์ดร yasothara ศิริภาประภากร ฝากไว้นะคะท่านนักการเมืองอันทรงเกียรติ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะแล้วก็แชร์คลิปนี้ไปให้ท่านด้วยนะคะ ไปศึกษาให้เยอะไปอ่านให้เยอะ ถ้าคิดว่าตนเองเป็นคนเจเนเรชันใหม่มีความรู้ความสามารถใหม่ ต้องมีความรู้มากกว่าคนรุ่นก่อน ไม่ใช่เป็นคนล้าหลังยิ่งกว่าคนรุ่นก่อน มีหลายอย่างมาก ที่จะต้องพัฒนาอีกเยอะทั้งการควบคุมอารมณ์ทั้งน้ำเสียงทั้งวิสัยทัศน์ทั้งวิชั่นทั้งจิตวิทยา และทั้งเนื้อหาคำพูดต่างๆที่คุณไปพูดในสภาเพราะคุณอย่าลืมว่า มันกระจายออกมาและทุกวันนี้ไม่ใช่ว่าคุณไปพูดในห้องประชุมแล้วไม่มีใครรู้ มันกระจายออกมาสู่สังคมข้างนอกแล้วคนข้างนอกที่ส่งพวกคุณไปเป็นนักการเมืองไปเป็นตัวแทนของเขาไปเป็นปากไปเป็นเสียงไปเป็นความต้องการของเขาเนี่ย เวลาเขาไปเห็นคุณพูดแบบนี้ เขาก็รู้สึก ว่าการทำหน้าที่ของคุณเนี่ย มันไม่ดีนะ เพราะความรู้ความสามารถของคุณมีไม่พออันนี้ ตำหนินะคะ ขอบคุณค่ะ